รรยากาศงานบุญกฐินที่วัดป่าบ้านสวนมอญ เพิ่นบ่มีไฟฟ้าเพิ่นใช้เครื่องปั่นไฟมันเลยดังเบิ่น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 อยู่ จ้ะ งานบุญกฐินที่วัดป่าบ้านสวนมอญ ร่วมทำบุญนำกัน เพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายจ้าวัดป่า เพิ่นบ่มีไฟเพิ่นใช้เครื่องปั่นไฟ <coughs> เบิ่งต้นกล้วยไม้กล้วยอ้อยสอยเอ้ยยายดาเรามาจากคลิปแล้วยังมา พูดนะ จ้า พูดนะกล้วยอ้อยซอยปีบักฮุ่งบักหยังมีเบิด ยกขอไอ้โต้เอาเก้าอี้ไปให้ย่า แล้วคนแก่เริ่มจะใส่บาตร มารอใส่บาตรยามเช้า
ว่าเปียกได้ ต้องว่าพ่อใหญ่ไม้อันถ้าเขา
เอา อันนี้มันเปียกดิโต้มีผ้าเช็ดไหม อันนี้มันเปียกนะคะ เอานี่แนวเช็ดเอา
นะเอามาหายานั่งนี่
อันนี้แนวเช็ดเอา เอาย่ายนี่เช็ดเช็ดแล้วก็เอาไป แนวเช็ดแนวเช็ด บรรยากาศที่ วัดป่าบ้านสวนมอญจ้ะคนท่านได้มาหลายจ้ะ ตอนนี้ยังไม่ได้มาเยอะนะคะ ร่วมทำบุญกฐินด้วยกัน ใส่เครื่องปั่นไฟปั่นน้ำปั่นไฟปั่นน้ำบ่ปั่นน้ำ ปั่นน้ำขึ้นแทง คนท่านได้มาหลาย มาแต่เช้าก่อนหมู่ <laughs> มาเตรียมแต่ใส่บาตรแต่เช้าก่อนหมู่ ก็เลย เตรียมของมาใส่บาตร ถ้าไปเบิ่งโรงครัวบัดนี้ อันนี้โรงครัวเขาจะมาเฮ็ดแต่เช้าๆพุ่น มาเตรียมเฮ็ดอาหารแต่เช้าๆ เริ่มทำกับข้าวแต่เช้าเลย เพิ่นปิดไว้อย่างดีแล้ว ปิดไว้เรียบร้อยแล้ว บ่ให้แมงวันตอมเลย อาหารเพิ่นก็จัดอย่างดีเลย สะอาดดี แผนกทางครัว เตรียมทำกับ เตรียม ของใส่ ถวายอาหารยามมื้อเช้าจ้ะมีหลายอย่างหลายแนวเขาเจ้าเตรียม
แม่นจ้าผู้พามาจ้า
บรรยากาศในครัว จะมาแต่หึงยาย
เขาก็มาวันนึงจะมาโดนไป
แต่ว่าโดนแล้ว
เพราะว่าเจ้า มาวันน้อว่าซั่น
มา
เก่าแต่เก่าต้นมา
มาอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็แฮ่งอันไปให้เขาไปไถให้จักหน่อยข้อยก็สิได้กลับข้อยใส่บาตรแล้วข้อยก็สิกลับ
ไปยัง
ข้อย เขาข้อยให้ ลูกยายรัตนาไปไถให้ข้อยจะได้ไปเบิ่งนำเขา
ปลูกหยัง
ปลูกกล้วยปลูกอิหยังนี่แหละ สาธุบ้านใส่นำแหน่บ่หันไปปักตัวเงินนำเพิ่นแล้วยก
ใส่แล้วได้พอใส่
จ้าสาธุ
ได้ร้อยหนึ่งบ่หั่น
ใส่น้ำเพิ่นอันนั้น
ใส่แล้ว
ปักต้นเงินเพิ่นแล้ว บรรยากาศโรงครัว
มันวิ่งหนีวิ่ง
อ๋อวินบ่ เกี่ยวไปเขา
ที่8ไปแล้ว
ฮะ
ที่8แล้ว
บ่ของข่อยก็สิพอเกี่ยวแล้วเด้ข่อยมันมีไร่เดียวน้อยๆคั่นข่อยสิจ้างคนไปเกี่ยวไร่ก่อนอยู่ ข่อยเฮ็ดเวียกหลายอย่างข่อยต้องคันต้องจ้างคนไปเกี่ยวแหม บ่หลายเด้ให้มันเกี่ยวก็แล้วอยู่ดอกแต่ว่ามันก็สิเฮ็ดแนวอื่นจังซี่นะ ก็เลยนั่น บรรยากาศช่วงเช้าช่วงรอจะใส่บาตร
มาไป
คนท่านได้มาหลาย
มันมีมาหลายเด้แต่บ้านก็มาอยู่
เออมาเขาเจ้าท่านได้มา ข้อยออกมาหน้าเขาเลยมาแต่เช้าเลย บรรยากาศยามเช้าจ้า ที่วัดป่าบ้านสวนมอญ กับข้าวหลายอย่าง คนก็เยอะกับข้าวก็เยอะวันนี้เตรียมกับข้าวใส่ งานบุญกฐิน เจ้ามาเฮ็ดกับข้าวตั้งตี 3เฮ็ดกับข้าวถวายพระ เป็นไงเกี่ยวเขาไปเนี่ย ยายกด
3 ไร่
บ่ เอาข่อยพ่อเกี่ยวแล้วล่ะข่อยว่าได้เกี่ยวอยู่
เกี่ยวก็มองราคาเท่าเขา
<laughs>
เราก็3 ไร่เท่าไหร่ไร่ละ1,500
เออ
ค่ารถค่าไถค่าแล้วเดี๋ยวเขาก็สอบ
เอาได้เขาได้น้อยนึงว่าติผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะ
นาย
ปีนี้เขาบ่ได้หลายดอก
ลกกากระจาย
เออขอบคุณที่ชมคลิป